ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนําโชคนะครับกับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับพบกับผมนะครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการนะครับฤกษ์ให้โชคนะฮะฤกษ์ให้โชคนะครับ ซึ่งรายการฤกษ์ให้โชคเนี่ย รายการฤกษ์ให้โชคของเราเนี่ยเราก็จะทำนำ ฤกษ์มงคลต่างๆนะครับตัวเลขเป็นมงคลต่างๆเนี่ยให้กับทุกท่านนะครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับเหมือนทุกครั้งนะครับเราขอโชว์ผลงานเก่าของเรานิดนึงนะครับ นะฮะในปฏิทิน เลขเด็ดตาทิพย์นะครับในงวดที่17มกราคมนะครับเราเด่น3นะครับผมก็มี395นะครับล่าง15นะครับ9551แล้วก็935นะครับที่เราให้3ตัว นะครับผมงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับให้เด่น3กับ9นะครับบน307ล่าง97นะครับเด่น9กับ3นะครับผม นะครับต่อมานะครับงวด16กุมภานะครับให้เด่น3กับ9นะครับบน603ล่าง39นะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับผม งวดวันที่1มีนาคมนะครับเด่นก็คือ5กับ7นะครับบนออก538ล่าง73นะครับ73กับ38ไม่ต้องกลับนะครับตรงๆเลยนะครับผม ต่อมา วันที่1เมษายนนะครับ เลขเด่นก็คือเลข7นะครับ เลขบนออก270ครับล่าง05นะครับเราก็ให้50ไปด้วยนะครับ โอเคต่อมา วันที่16เมษายนนะครับเลขเด่นก็คือ5กับ7นะครับผมบน787ล่าง56นะครับให้87ตรงตัวไปนะครับผม งวดวันที่2พฤษภาคมนะครับก็คือบน272ครับล่าง18นะครับเราให้เด่น2แล้วก็27นะครับ โอเค ต่อมานะครับงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับให้เด่น9กับ1นะครับก็คือบน579ล่าง14นะครับ41กับ97งวดนี้ปังมากๆนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม โอเคต่อมา งวดวันที่1มิถุนายนนะครับก็คือเราให้เด่นที่5นะครับผมก็ออก54นะครับ54แล้วก็ข้างล่าง260นะครับเลข3ตัว นะครับโอเคครับผม เป็นไงครับสำหรับผลงานพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้น ปฏิทินนี้ครับเลขเด็ดตาทิพย์นะครับเรายังมีขายกับทุกท่านจำหน่ายกับทุกท่านอยู่นะฮะเพียง 2,500 บาทนะครับแล้วก็จะแถมฟรี กำไลปีเสียไปด้วยนะครับมูลค่า 1,650 บาทเส้นนี้ฟรีนะครับ เส้นนี้ฟรีปีเสียทองคำนะครับเส้นนี้ฟรีนะฮะมูลค่า 1,650 บาทนะครับ ซื้อไปทีนี้นะฮะได้เด็ดตาทิพย์ของท่านอาจารย์ต่ายนะครับ ได้ตัวนี้ฟรีไปด้วย นะครับผมโอเคทีนี้ในช่วงของผมนะครับก็คือฤกษ์มงคลให้โชคนะครับขอโชว์ผลงานนิดนึงนะครับมีตัวหนึ่ง นี่ล่าง ที่เทวีฤกษ์เผอิญวันนั้นนะครับเทสาตีมันเป็นรอยต่อกับเทวีฤกษ์ด้วย นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเน้นให้นะครับว่ามันมีรอยต่อของฤกษ์อะไรบ้าง มี54ด้วยนะครับ นี่นะฮะผลงานเก่าที่ผมมีอยู่ นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะฮะวันนี้นี่ แฟนคลับบอกว่าอาจารย์ <laughs> โอ๊ตครับยังไม่เน้นฤกษ์เด่นให้เลยไปย้อนฟังคลิปได้นะครับผมเน้นให้แล้วนะฮะทีนี้ ถ้าเกิดว่าคราวนี้ผมทำสีให้ท่านด้วย <laughs> เต็มๆนะครับเลขเด่นๆของท่านนะฮะเต็มๆนะครับในวันนั้นทลิโทกับมหาธโนเป็นรอยต่อของฤกษ์นะครับก็คือมันจะสุดเขตฤกษ์ทลิโทเนี่ยช่วงกลางวันพอดีนะฮะเราก็เป็นรอยต่อมหาธโนฤกษ์ในวันนั้นพอดีนะครับวันเดียวกันเลยทำสองฤกษ์นี้เด่นมาให้แล้วไพ่ยิปซีก็เป็นฤกษ์ที่เด่นเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีฤกษ์หนึ่งคือซัมมโนเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละฤกษ์นะโอเคทลิโทฤกษ์นะครับมี25 28 15นะครับ ที่ทลิโทฤกษ์คือฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการสังคมสงเคราะห์ทั้งหลายแหล่นะครับองค์กรทหารผ่านศึกองค์กรสงเคราะห์สตรีสงเคราะห์สัตว์ตกยากทั้งหลายจะเป็นเกี่ยวกับทลิโทฤกษ์นะครับไพ่ยิปซีวันนั้นคนที่เกิดทลิโทฤกษ์นะครับในดวงวันนั้นเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ Emperor ครับคือผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองการอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ การที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เรียกไปคุยหรือให้ความไว้วางใจในการทำงานก็ได้นะครับการติดต่อประสานงานกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะครับก็จะทำได้ดีนะครับสำหรับชาวทลิโทฤกษ์นะครับหรือคนที่เกิดในทลิโทฤกษ์นะครับในวันนั้นนะฮะในวันที่16 มิถุนายนเนี่ยก็จะมีการเกณฑ์ประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเกณฑ์ต้องเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่แล้วทราบรู้ตัวล่วงหน้าแต่เนิ่นๆนะฮะ เตรียมข้อมูลไปให้พร้อมครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเฮี้ยบพอสมควรเหมือนกันนะครับ เตรียมข้อมูลให้พร้อมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะฮะ แล้วจะประสบความสำเร็จในการเจรจาติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมโอเคนะครับแล้ววันนั้นเป็นฤกษ์เด่นด้วยนะครับได้ Emperor นะฮะ โอเคต่อมานะครับ ตัวที่2คือมหาธโนฤกษ์หรือฤกษ์เศรษฐีนะครับเป็นรอยต่อฤกษ์เนาะในวันที่หวยออกนะครับเลขเด่นได้แก่65 63แล้วก็69นะครับ65 63 69มหาธโนฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐีครับการเงินการทองเศรษฐีกระทรวงการคลังก็ได้ เกี่ยวข้องกับงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้หรือไปพบเจอคนที่มีเขาเรียกว่า มีสตุ้งสตางค์ก็ได้เป็นเศรษฐีเป็นเจ้าสัวก็ได้นะครับถ้าคุณมีธุระต้องไปคุยกับบุคคลเหล่านั้นเนี่ยออกมานึกถึงผมเนี่ยสามารถซื้อเลขตรงนี้ได้นะฮะ65 63 69นะครับ65 63 69นะครับไพ่ที่ได้คือ Magician ครับ Magician แปลว่าผู้วิเศษนะครับแปลว่าผู้รู้นักปราชญ์นะครับผู้ใช้เหตุผลในการขบคิดแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า วันนั้นท่านมีเหตุอะไรก็ตามที่จะต้อง แก้ไขปัญหาขอให้ท่านใช้เหตุและผลเยอะๆนะครับแก้ปัญหาด้วยวิชาการอย่าใช้อารมณ์นะฮะแล้ว Magician เนี่ย ในเรื่องของแง่ของความสำเร็จเนี่ยจะบรรลุได้ด้วยวิชาความรู้ที่ท่านมีครับถ้าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้ท่านใช้วิทยาการความรู้ที่ท่านมีในการแก้ไขปัญหานะครับเด่นในอาชีพครูบาอาจารย์นะครับผมวันนั้นก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับท่านไหนที่มีเกณฑ์ที่จะต้อง present หรือ ขึ้นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับงานด้านวิชาการนะครับวันนั้นจะเด่นมากนะครับสำหรับชาวมหัทธโนฤกษ์นะครับผมหรือคนที่เกิดในมหัทธโนฤกษ์นะครับแล้ววันนั้นก็เป็นเลขเด่น ของฤกษ์ที่หวยออกด้วยนะครับผมโอเค ต่อมานะครับ โจโลฤกษ์โจโลฤกษ์เลขเด่นนะครับได้แก่ 935521 นะครับโจโลฤกษ์คือเฉียบพลัน นะครับฉกฉวยโอกาสผลประโยชน์นะครับรวมถึงงานทางด้านการเมืองบางส่วนด้วยนะฮะ นะครับงานทางด้านการเมืองบางส่วนด้วยงานที่ต้องใช้ การช่วงชิงผลประโยชน์นะครับก็จะเด่น ในวันนั้นเช่นเดียวกันนะฮะโจโลฤกษ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคนจะซื้อเลขในช่วงโจโลฤกษ์เนี่ยคือนึกขึ้นได้แล้วซื้อเลย นะครับรีบฉกฉวยผลประโยชน์ฉวยโอกาสซื้อเลย นะครับผม ซึ่งไพ่ในวันนั้นเนี่ยของคนที่ได้ โจโลฤกษ์เนี่ยก็คือ Judgment ครับ Judgment เนี่ย <coughs> เป็นไพ่ที่ตรงไปตรงมาตรงตัวนะครับก็คือถ้าเกิดว่าท่านใดก็ตามที่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะฮะถูกเอาเปรียบถูก เรียกว่าไม่ได้ความยุติธรรมนะครับถ้าท่านตั้งมั่นในความดี สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาตอบแทนท่านครับ สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาตอบแทนท่านสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาทำให้ท่านมีความบริสุทธิ์มากขึ้นยุติธรรมมากขึ้นนะครับ มีข่าวดีมาบอกนะฮะจากร้ายกลายเป็นดีนะครับแต่ต้องประกอบกับการที่ท่านต้องทำความดีเสริมเข้าไปด้วยนะครับผมนะครับแล้วมันจะทำให้ท่าน ได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับนะฮะทำดีให้ดีทำชั่วได้ชั่วครับสิ่งไหนก็ตามที่ ทำดีกับคนอื่นไว้ก็ได้รับผลตอบแทนสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ได้รับผลตอบแทนเป็น2เท่าเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นทำความดีหมั่นทำความดีไว้ครับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นะครับผมสำหรับชาวโจโรเลอร์นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ภูมิปาโลเลิกนะครับภูมิปาโลเลิกได้แก่8453แล้วก็50 84 53 50นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ประจำของคนได้ภูมิปาโลเลิกนี่ Hanged Man นะฮะภูมิปาโลเลิกเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชการด้วยนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ราชการการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับที่ดินความมั่นคงนะครับกระทรวงต่างๆเช่นกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้ นะครับได้ Hanged Man หมายความว่าอะไรคนที่เกิดในภูมิปาโลเลิกในวันนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องกลุ้มใจเรื่องเครียดให้ดีนะครับ ใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องงานเนี่ยต้องรีบเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะพยายามสอดแสวงหาทางออกนะครับ ที่จะคลี่คลายปัญหาเหล่านั้นเนี่ยยังมีทางแก้ไขอยู่นะครับแม้จะรู้สึกว่ามันมืดก็ตามแต่จริงแล้วมันยังมีทางออกนะครับขอให้ท่านใช้สติ และใช้ความอดทนอดกลั้นนิดนึงนะครับปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันจะผ่านไปได้นะครับผมมันจะผ่านไปได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เทสาตีฤกษ์นะครับเทสาตีฤกษ์เป็นฤกษ์เกี่ยวกับพ่อค้าการค้าการขายตลาดนะฮะตลาด นะครับเทสาตีฤกษ์เกี่ยวกับการค้าการขายตลาดนะครับเพราะฉะนั้น ฤกษ์เลขเด่นๆของเทสาตีฤกษ์คือ621478นะครับ621478นะฮะ ซึ่งไพ่ที่ได้เนี่ยคือ Lover ครับ ชาวเทสาตีฤกษ์ถ้าจะทำเกี่ยวกับการค้าขายในวันนั้นนะครับการเสนอการเข้าไปดีลธุรกิจ นะครับหรือการนำเสนอเข้าไปในตลาด ต่างๆห้างสรรพสินค้า เทสาตีฤกษ์ชาวเทสาตีฤกษ์สามารถทำได้นะครับในวันนั้นได้รับความสมหวัง นะครับ Lover ความสมหวังความสุขสมหวัง ใน สิ่งที่มุ่งหวังไว้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดใครที่กำลังมีความรักนะครับ ท่านก็จะเริ่มรู้สึกอยู่ในภวังค์แห่งความรักนะฮะตกในภวังค์แห่งความรักนะครับเพราะฉะนั้น การที่ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักเนี่ยก็ขอให้ท่านใช้สติในการพิจารณาเรื่องของคนรักนิดนึงนะครับ Lover เนี่ยมันเป็นความสดชื่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านในเรื่องของความรักเนี่ยท่านก็ต้องดูพิจารณาคู่ของท่านนิดนึงนะครับนะฮะอย่าให้ความรักบังตาจนเกินไปนักนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับการงานมักจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ชาวเทวีฤกษ์นะครับ เทวีฤกษ์นะฮะเทวีฤกษ์ฤกษ์เด่นๆที่เกี่ยวเทวีก็คือเกี่ยวกับสตรีนะครับโรงเรียนสตรีโรงเรียนหญิงล้วนนะครับการเปิดร้านเสริมสวยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็ได้นะครับซึ่งเทวีฤกษ์เนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับเลข238098ครับเป็นเลขเด่นในฤกษ์นั้นๆนะครับ238098นะครับ แต่ว่าชาวเทวีฤกษ์ ในวันที่16มิถุนายน ต้องระมัดระวังเรื่องของการสูญเสียให้ดีนะครับสุขภาพนะฮะการพลัดพรากจากการสูญเสียสุขภาพนะครับ ไม่แนะนำให้กู้ยืมหรือเซ็นสัญญาค้ำประกันใครในวันนั้นนะครับได้เดอะเดทนะครับไม่ควรนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากในวันนั้นขอให้ดูแลสุขภาพของท่านไว้ให้ดีนิดนึงนะครับของญาติพี่น้องของท่านให้ดีนิดนึงนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวข้องกับทางด้านการแพทย์นะครับเป็นข้อยกเว้นนะถ้าเกี่ยวข้องกับทางด้านการแพทย์นะครับหรือการที่ต้องเกี่ยวข้องกับ อุบัติภัยประสบภัยต่างๆมักจะได้ดีนะครับมักจะมีเกณฑ์ที่ดีนะครับเกี่ยวกับหมอพยาบาล นะครับเพราะนั้นหมอพยาบาลท่านใดที่เกิดในเทวีฤกษ์ในวันนั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการงานเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น นะครับผมนะครับโอเค นะฮะต่อมานะครับ เพชฌฆาตฤกษ์เรื่องแห่งการตัดครับ ตัดอะไรเช่นปิดบัญชีหย่าร้างนะครับหรือ เรือนจำผู้คุมขังต้องโทษนะฮะเกิดท่านจะต้องไป ทำ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้หรือต้องไปทำธุรกรรมหรือต้องไปทำธุระแถวๆเรือนจำนะครับหรือไปทำการปิดบัญชีไปทำการ ปิดอะไรสักอย่างหรือตัดจบอะไรสักอย่างโอนย้ายบ้านเปลี่ยนถ่ายเจ้าของอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่ปิดธุรกิจนะฮะ ท่านสามารถเสี่ยงได้นะครับซึ่งเลขก็คือ133744นะครับ1337และ44นะครับส่วนไพ่ที่ได้ในวันนั้นเนี่ยคือ Empress นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นธุรกรรมที่ ทำเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีสูงศักดิ์นะครับ มักจะ ไปทิศทางที่บวกอย่างเช่นสมมุติว่าท่านต้องตัดจบกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่มันเกี่ยวข้องกับ สุภาพสตรีสูงศักดิ์เนี่ยก็มักจะเป็นไปในข้อตกลงที่ได้เปรียบทั้งคู่นะครับ แล้วก็ชาวเพชฌฆาตฤกษ์ในวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้เน้นลูกถ้าเกิดว่าท่านมีกิจการการค้านะครับ ถ้าท่านจะเน้นเจรจาติดต่อคุยกับลูกค้าเนี่ยให้เน้นเป็นผู้หญิงที่มีอายุ ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็เป็นคุณหญิงคุณนายนะครับพูดง่ายๆท่านจะได้รับผลดีในเรื่องของการเจรจาติดต่อนะครับในเรื่องของคุณหญิงคุณนายนะฮะรวมถึงด้านที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรด้วยนะครับนะฮะ Empress เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเกษตรด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ มีกิจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของด้านการเกษตรแล้วเป็นชาวเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยนะครับสามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับผม โอเคครับ ต่อมา ราชาฤกษ์ครับราชาฤกษ์คือเรื่องที่เกี่ยวกับพระราชานะครับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับราชาฤกษ์ก็เช่นพระบรมอนุสาวรีย์พระมหากษัตริย์ทั้งหลายนะครับสำนักพระราชวังนะครับ ในส่วนของวังต่างๆนะครับรวมถึงบางครั้งเป็นที่ที่เกี่ยวข้องกับอดีตที่เป็นวังก็ได้นะครับ เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดิมเป็นวังปาลุสกวันนะฮะ วังปาลุส ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งนะครับ ถ้าไปสถานที่นั้น เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นก็ได้นะฮะมีการยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลง ใน สถานที่เหล่านั้นก็ได้นะครับส่วนไพ่ที่ได้วันนั้นคือไพ่ Temperance นะครับ Temperance คือการติดต่อการเจรจาการโอนถ่ายเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งการปรับสมดุล นะฮะการติดต่อสื่อสารก็ได้หรือการปรับสมดุลก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราชาฤกษ์วันนั้นเนี่ยก็ต้องมีเรื่องให้ติดต่อนะครับมีเรื่องให้ติดต่อประสานงานอาจจะวุ่นวุ่นนิดนึงปวดหัวนิดนึงนะครับในเรื่องที่ต้องติดต่อประสานงานกับ หน่วยงานต่างๆหรือติดต่อประสานงานเกี่ยวข้องกับ สถานที่ที่ผมกล่าวมานะครับในราชาฤกษ์นะแล้วก็รวมถึงคนที่เกิดในราชาฤกษ์เนี่ยช่วงนั้นจะวุ่นๆหน่อยในวันนั้นนะครับขอให้ท่านวางแผน ในการจัดการ งานให้ดีนะครับจะได้มีปัญหา นะครับสำหรับชาวราชาฤกษ์นะครับผมโอเค ต่อมานะครับฤกษ์สุดท้ายนะครับสมโนฤกษ์นะครับ สมโนฤกษ์เนี่ย ได้แก่ พระครับเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์หรือความสงบนะครับบางคนก็ถือเป็นฤกษ์บวชนะครับถ้าเกิดท่านใดไปงานบวชเพื่อนมาช่วงนี้โควิดนะมันอาจจะไม่ได้จัดงานกันแบบเยอะขนาดนั้นแต่ว่าท่านใดที่ไปวัดไปทำบุญมาเจอลอตเตอรี่แล้วก็นึกถึงผมขึ้นมาได้นะครับเลขที่เด่นก็คือ26 29 95นะครับ26 29 95นะครับสมโนฤกษ์นะครับผมนะฮะท่านสามารถที่จะซื้อแล้วก็เสี่ยงโชคในฤกษ์ในเลขเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ไพ่ดีมากนะครับคือไพ่เดอะซันความสำเร็จนะครับถ้าเกิดท่านไปไหว้พระไหว้พระหรือทำบุญมานะครับแล้วซื้อเลขเหล่านี้เนี่ยความสำเร็จจะ ออกมาให้ท่านเห็นแน่นอนนะครับคนหรือว่าชาวที่เกิดในสมโนฤกษ์เนี่ย ช่วงนั้นจะเจรจาสิ่งใดก็สำเร็จนะครับมีการพูดคุยเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสำเร็จได้รับเกณฑ์ ที่ดีในการที่จะ ติดต่อประสานงานหรือการทำสิ่งใดก็ตามนะครับจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นฤกษ์ที่เด่นเนี่ยก็จะมีสมโนฤกษ์นะครับตามไพ่ยิปซีนะเดอะซันนะครับ โอเคแล้วก็มีทลิโทนะครับทลิโทฤกษ์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฤกษ์ที่หวยออกด้วยนะครับวันนั้นนะครับได้ Emperor นะครับแล้วก็รอยต่อของทลิโทนะครับซึ่งก็คือ มหัทโนฤกษ์ได้ไพ่ยิปซีก็คือไพ่ Magician นะครับเด่นเหมือนกัน นะครับเด่นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านแคปไว้นะครับ นะฮะแคปไว้เลย นะครับ1 2 3 capture นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสงสัยว่าอาจารย์โอ๊ตไอ้งวด16มิถุนายนงวดไหนเด่น นี่เลยฮะอักษรสีแดงเลยฮะ สัมมโนทลิโทมหัทโนนะครับในวันที่16มิถุนายนนะครับให้ท่านเห็นชัดๆโอเคนะครับผมจะแคปอีกครึ่งหนึ่ง โอเค1 2 3 capture โอเคเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับก็คือที่ผ่านมาในเรื่องของฤกษ์มงคลให้โชคนะฮะ ต่อจากนี้ไปก็จะมีช่วงนึงคือช่วงดาวนำโชคนะครับช่วงดาวนำโชคเนี่ยผมก็จะนำเลขเด็ดมาบอกท่านเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะบอกได้ว่า12ราศีเนี่ย ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้ววันนั้นท่านใดมีโชคนะครับใน12ราศีนะครับ นะฮะสามารถที่จะฟังกันได้นะครับได้ทั้ง2แบบเลยนะครับในช่วงเวลาของผมเนี่ยเลือกอันไหนก็ได้ นะฮะหรือฟังทั้ง2อย่างแล้วประกอบกันตัดสินใจก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้า ฝากนิดนึงครับมีบางท่านบอกว่าอยากทราบฤกษ์เกิดของตัวเอง ติดต่อผมเข้ามาหลายท่าน มันเยอะมากนะครับ <laughs> มันเยอะมาก ต้องค่อยๆทยอยทำให้ท่านนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องผูกดวงขึ้นมาก่อน แล้วต้อง มีเวลาในการที่จะคอยตรวจสอบให้ท่านด้วยนะครับเพื่อความถูกต้องด้วยนะฮะบางท่านจำเวลาเกิดที่แน่นอนไม่ได้นะครับผมก็ต้องถามเช็คเพื่อจะวางดวงให้ท่านอีกว่าจริงๆแล้วท่านมีเหตุการณ์ไหนที่เกี่ยวข้องแล้วผมจะได้วางลัคนาฤกษ์ให้ท่านถูก นะครับเพราะต้องการตามตรวจสอบมันเยอะมากนะครับนิดนึง แล้วก็ ต่อจากนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมเลือกตัวอย่างมาให้ดูนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดู ผมจะทำการ วางผูกดวง ชะตาของแต่ละบุคคลเนี่ยเฉพาะเดือนเกิดของท่านแล้วก็วางลัคนาไว้ให้นะฮะ นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมจะเขียนข้อเด่นนะครับในเดือนเกิดท่านจะมีดวงเขาเรียกดวงอีแปะกลมๆอันนึงนะครับข้างหลังผมจะเขียนดาวเด่นของท่านไว้ให้ว่าท่านมีดาวเด่นอะไรบ้างนะฮะ แล้วผมก็จะเคลือบให้อย่างดีนะครับแล้วผมก็จะนำไปสวดมนต์ให้ท่านด้วยนะฮะก่อนที่จะทำการส่งมอบให้แต่ละบุคคลนะครับอันนี้เนี่ยผมคิดอยู่ หนึ่งใบเนี่ยนะฮะเคลือบพร้อมที่จะเขียนเรื่องดาวเด่นๆในดวงชีวิตของท่านเนี่ยนะครับ199 บาทนะครับเคลือบแล้วก็ซีลให้อย่างดีนะครับกันน้ำท่านสามารถ พกติดตัวไปก็ได้นะครับหรือท่านสามารถนำไปตั้งให้บนหิ้งพระให้บูชาดวงของท่านก็ได้นะครับเปรียบเสมือนท่านได้บูชาดวงของตัวเองทุกวัน นะครับมันจะเป็นแผ่นคล้ายๆที่เขาใส่ไว้ใต้ฐานพระนะครับ แต่ผมจะคำนวณดวงของท่านขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นพี่ป้าน้าอาท่านไหนอยากให้ผมคำนวณดวงแบบนี้ให้ผมก็จะเขียนให้เหมือนกันทุกคนนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ทางช่องทางนี้นะฮะ นะครับนี่ นะครับอาจารย์โอ๊คผมฝั่งธนนะครับ 0816174588 นะครับ 0816174588 ID Line ก็ jdodobjj นะครับนะฮะถ้าเกิดท่าน ได้ ID Line ผมมาหรือโทรมาเนี่ยระบุนิดนึงนะครับว่าให้ผมทำผูกดวงให้เฉพาะบุคคลนะครับหรือจะเช็คฤกษ์เกิดนะครับท่านสามารถระบุมานิดนึงนะครับไลน์มานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไป นะฮะท่านไหนที่ผมจะไม่ติดต่อไปไม่ต้องกังวลนะครับเพราะคิวมันเยอะมาก ผมทยอยติดต่อกลับไปทุกท่านแน่นอนนะครับถามแฟนคลับคนอื่นได้ แล้วก็ผมจะเป็นคนรับสายเองทุกสายนะครับไม่ต้องกังวล นะฮะส่วนสำหรับวันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ อาจารย์โอ๊ตบอกฤกษ์เด่นหน่อยตัวสีแดงนะครับ <laughs> ง่ายสุดเลยคือตัวอักษรสีแดงผมเน้นไว้ให้แล้วนะฮะตัวอักษรสีแดงผมเน้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวคราวหน้า ผมจะทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับที่เป็นดวงเกิดของผมนะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นดาวเด่นนะครับผมจะทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับรายการบ้านดาวนำโชคของเรา อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีแฟนคลับบางท่านถามว่า บางคลิปของท่านอาจารย์ต่ายไปไหนทำไมไม่เห็น ท่านอาจจะลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเนี่ยแหละฮะ เพราะงั้นเวลามันอัพคลิปใหม่ขึ้นมามันก็ไม่ได้เด้งขึ้นมาให้ท่านครับท่านก็ต้องไป search หาเองอีกซึ่งถ้าท่านกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเนี่ยพอมันคลิปใหม่อัพเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาในหน้า feed ของท่านเลยฮะให้ท่านได้รับข่าวสารเต็มๆอย่างรวดเร็วทันใจอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ นะฮะแล้ว ท่านจะได้รับชมคลิปที่อัปเดตนะครับอัปเดตแล้วก็ มีเลขเด็ดมาบอกฝากท่านตลอดแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านประสบโชคดีนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปของเรื่องดาวนำโชคอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ